นี่คือกระเจียวของน้าเล็กที่ ขุดเอาหัวมาเตรียมเอาไปเพาะปลูกนะ นี่ครับได้ก็เยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวเอาไปปลูกที่สุรินทร์ครับนะก็ไปขยายพันธุ์ไว้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ วันนี้น้าเล็กพามา ขุดกระเจียวกันดีกว่านะอันนี้เป็นกระเจียวพันธุ์เกษตรที่ เราสั่งมาปลูกไว้นะ หลาย สองสามปีแล้ว เนี่ย ก็ยังมีดอกอยู่นะเนี่ยเนี่ยยังมีดอกอยู่ ดอกอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวน้าเล็กจะ ขุดเพื่อที่จะเอาพันธุ์ไปปลูกนะ เดี๋ยวจะไปปลูกที่สุรินทร์ เนี่ยมาขุดสักหน่อย เนี่ยก็เนี่ยเป็นอย่างนี้หัวเขา ขุดตามหน่อที่ขึ้นนี่แหละนะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะ อันนี้คือตุ้มอาหารของเขานะ เป็นตุ้มที่ใช้สะสมอาหารส่วนนี้ก็คือ หัวของเขานะ หัวหรือแง่งนะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่เกิดขึ้นอันนี้น้าเล็กหักทิ้งเลย นะ อันนี้หัวไม่ใหญ่แต่ว่ามันจะมีตุ้มอาหารเยอะไม่ต้องกลัว รอด นี่ก็ขุดมาได้แล้วนะก็ได้เยอะพอสมควรนะเนี่ย ลักษณะหัวเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเง่าเป็นแง่งที่เขาจะเกิดเป็นต้นใหม่นะตรงนี้ ส่วนที่เป็นตุ้มๆนะคือตุ้มอาหารของเขานะ ช่วงแล้งเนี่ยเนี่ยแหละส่วนนี้แหละที่จะไปช่วยเลี้ยงอาหารเลี้ยงลำต้นให้เขา งอกใหม่ในช่วงหน้าฝนเนี่ย ลักษณะแบบนี้ เนี่ย เนี่ยบางส่วนมันก็จะเกิดอยู่เพราะว่าเทพมิตรรดน้ำอยู่ตลอด แต่ถ้า ตามฤดูกาลจริงๆแล้วช่วงนี้มันจะทิ้งหมดเลย นะ มันจะไม่งอก นะ รอหน้าฝนอย่างเดียว นี่แหละเดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไป ปลูกที่สุรินทร์ครับผมแต่นี่นะ ไป น้าเล็กไปปลูกที่นานะ ก็ไปปลูกทิ้งไว้แล้วก็ค่อยขยายพันธุ์เรื่อยๆไม่ต้องเยอะนะ เนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามา ขุด กระเจียวพันธุ์เกษตรนะนะหรือกระเจียวหวานนะ เอาไปเตรียมปลูกที่บ้านของน้าเล็กนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ